หลังนี้พิเศษกว่าหลังอื่นนะจ๊ะ สร้างบ้านใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหลังจ้า โอ้โห สถาปัตยกรรมยุคประมาณ 40 ปีที่แล้วนะ คุณดูเลยนะฮะ โครงสร้างไม้หมดเลย โอ้โอ้เก๋ๆนะถ้าอันนี้คือฟังก์ชันที่ผิดนะจ๊ะ เป็นไงล่ะหน้าบ้านหลังใหม่กับหลังเก่าก็จะเป็นแบบนี้เลยจะออกมาก็จะดู modern ทันสมัย มาแล้วจ้าคุณสำหรับงานครึ่งปีหลังของเรา ลาดพร้าวซอย 63 กับโปรเจกต์ที่ 24 bollydesign878 หลังนี้พิเศษกว่าหลังอื่นนะจ๊ะ พิเศษยังไง พร้อมหรือยังจะไปดูความพิเศษของเราพร้อมแล้ว ตามมาเลยจ้า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับ bollydesign878 อีกแล้วนะฮะ โปรเจกต์ใหม่ของเรา ลาดพร้าวซอย 63 โปรเจกต์ 24 นั่นเองนะ อย่างที่บอกไป บ้านหลังนี้พิเศษยังไงคุณ มันเป็นการปรับปรุงและสร้างบ้านใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหลังจ้า ดังนั้นบ้านหลังเก่ากับบ้านหลังใหม่ตรงนี้จะอยู่ด้วยกัน ก่อนจะไปข้างในนะคุณบริเวณรั้วข้างนอกทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็จะทำการรื้อหมดเลยจ้ะเพื่อที่จะทำเป็นประตูทางเข้าโรงรถตัวใหม่นะฮะเดิมจะมีตรงนี้ ซึ่งบริเวณตรงนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นอาคารใหม่แล้วนะเนี่ยอาคารเก่าคุณดูหน้าบ้าน อาคารเก่าของที่นี่นี่จะเป็นอาคารสมัยโอ้โหสถาปัตยกรรมยุคประมาณ 40 ปีที่แล้วนะคุณดูเลยนะฮะไอ้พวกที่เป็น curve art ทั้งหลายนี่นะ 40 ปีแน่นอนจ้า ฉันได้กลิ่นใบมะกรูด ใบมะกรูดจริงๆ หอม <laughs> แอบไปต้มข่าบ้านดีกว่า นี่ <laughs> สมัย 40 ปีที่แล้วจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะรูปทรงอะไรอย่างนี้ อันนี้คือบ้านหลังเก่า และตรงนี้เองก็จะเป็นบ้านหลังใหม่ พื้นที่ของเราที่จะเชื่อมกับบ้านหลังเก่า รวมเป็นบ้านหนึ่งหลังใหญ่จ้า สุดหลังบ้านเลยจ้ะเพิ่งไหว้บวงสรวงเสร็จมาเลยจ้า perspective เป็นไงล่ะหน้าบ้านหลังใหม่กับหลังเก่าก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้าออกมาก็จะดู modern ทันสมัย คราวนี้ไปดูบรรยากาศภายใน รอบๆตัวบ้านกัน อย่างที่บอกนะฮะนี่ยาวจนถึงสุดนู่นก็จะเป็นอาคารหลังใหม่นะฮะฟังก์ชันใหม่ทั้งหมดเชื่อมต่อกับฟังก์ชันเดิม ก็ข้างล่างก็จะเป็นโซน Public ทั้งหมดเลยนะฮะรับแขกอาหาร pantry นี่คุณจะอยู่ในบริเวณโซนนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็ความพิเศษนะจ๊ะมันเป็นระดับที่มี step นี่40 60 แล้วก็ล่นมา 40 30 นี่คุณบ้านนี้เล่น step แล้วก็ยังมีวอยด้วยนะจ๊ะวอยอยู่กลางหน้าบ้านเลย ห้องรับแขกชั้นโอ้โหโถงโล่งทะลุตั้งแต่ชั้น 1 ยันไปถึงสุดเพดานชั้น 2 ภายในตึกของอาคารบ้านหลังใหม่นะจ๊ะ ก็จะเป็นสไตล์มูจิมูจิไม้ไม้ขาวขาวคราวนี้ไปดูบ้านหลังใหม่กันดีกว่า ไม่ใช่หลังใหม่หลังเก่าหลังเก่าบริเวณตรงนี้ใช่ไหมที่บอลลี่บอกว่าเดี๋ยวเขาจะทุบกันนะคะ กลายเป็นพื้นที่โรงรถเป็น 2 ช่อง อันนี้เดี๋ยวคงต้องหายอันตรธานหายไปนะฮะหลังคาเดี๋ยวทำใหม่ ตอนนี้เตรียมมอเตอร์อยู่เดี๋ยวก็จะยืดหลังคาสูงขึ้นไปอีกก่อนไปดูข้างในนี่ คือบ้านหลังนี้เนี่ยฮะในพื้นที่เดียวกันเนี่ยจะมีบ้านของคุณพี่คุณน้องนะฮะอยู่ด้วยกันนี่เป็นบ้านที่เชื่อมต่อกันคนละหลังนะแต่คือแบบว่าพื้นที่ดินเนี่ยผืนเดียวกันอนาคตก็จะทำเหมือนกันจ้าและหลังนี้เสร็จก็จะปรับปรุงต่อกันเลยมาดูในบ้านมาดูในบ้าน นี่ของเดิมก็จะเป็นประตูบานเฟียมนะคะติดๆขัดๆหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รื้อเปลี่ยนใหม่บริเวณตรงนี้เองนี่นะฮะของเดิมเนี่ยเขายกพื้นขึ้นมาเนาะบ้านจะค่อนข้างต่ำก็หนุนกันขึ้นมาต่อเติมกันขึ้นมาจนตอนนี้ก็งงแล้วจ้าว่าอันไหนคือพื้นจริงพื้นเดิมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการปรับปรุงโครงสร้างแล้วก็บรรยากาศภายในนี้ใหม่ตรงนี้คือโรงรถนะจ๊ะพวกนี้เดี๋ยวหายหมดเลยนะกำแพงพวกนี้เดี๋ยวหายหมดเลยจะกลายเป็นที่จอดโรงรถ2คันนะโรงรถเสร็จบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะจ๊ะเปิดเข้านะจ๊ะแล้วก็เป็นที่พักเท้าเป็นฟอเย่ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยมีตู้รองเท้าด้านข้างผนังพวกนี้ทุบหมดเลยจ้ะทุบขยายพื้นที่เดิมฟังก์ชันเดิมของเขาก็จะเป็นแต่ก่อนเป็นอะไรไม่แน่ใจขอขึ้นรูปเก่ามาด้วยนะฮะขึ้นรูปเก่ามาด้วยเลยมาดูห้องนี้ข้างหลังก็จะเป็นห้องครัวซึ่งก็ทรุดแล้วนี่ห้องครัวทรุดไปแล้วจ้าเดี๋ยวจะทุบใหม่นะฮะเดี๋ยวจะทุบทำให้ใหม่นะแตกร้าวหมดเลยคุณรู้สึกห้องครัวในแปลนใหม่ฟังก์ชันใหม่จะแบบเชื่อมต่อกับแผนที่ของบ้านหลังใหม่ด้วยนะฮะก็เป็นฟังก์ชันที่แบบว่าลิงก์กันต่อเนื่องกันทั้งหมดตรงนี้ก็จะออกไปเฉลียงข้างบ้านนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยปรับปรุงกันไปตอนนี้เป็นเฉลียง โอเคเดี๋ยวไปดูปีกฝั่งนู้นว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างพอมาฝั่งนี้อันนี้เขากั้นอลูมิเนียมไว้นะฮะก็ remove จ้าเอาออกอ่ะดูห้องน้ำห้องน้ำที่นี่ก็จะฟังก์ชันทั่วไปเลยนะจ๊ะมีอ่างล้างหน้าชักโครก shower ที่กั้นเป็นผนังแต่ว่าเดี๋ยวบอดี้ทำก็จะรื้อใหม่เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ขอรูปที่เราดีไซน์ไว้หน่อยสิจ๊ะเป็นไงล่ะจ๊ะสวยๆเดี๋ยวดูบรรยากาศใหม่ของฉันนะตรงนี้เองจะเป็นตู้รองเท้านะจ๊ะแล้วก็มีตู้สูงเก็บของ นะขึ้น perspective มาด้วยเลยนะทีมงานให้เขาเห็นกันไปเลยว่าเราทำออกมาจะเป็นยังไง เดินมาเลยจ้าขึ้นชั้นบน ขึ้นมาข้างบนชั้น2นะจ๊ะหน้าต่างตรงนี้เนี่ยกำแพงที่เป็นช่องแสงเล็กๆเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะทุบเปิดพื้นที่หมดเลยนะคุณเป็นหน้าต่างช่องแสงใหญ่ๆรับแสงเต็มๆมีพลังโถงบันไดต้องมีแสงนะจ๊ะอย่าให้โถงบันไดมืดอึบตันรกนี่ไม่ได้เลยนะจ๊ะนี่บ้านเดิมใช้โทนสีฟ้านะฮะนี่โทนสีฟ้าหมดเลยคราวนี้ไปห้องไหนก่อนห้องหน้าบ้านก่อนละกันโอ้ฝ้าหายหมดแล้วจ้าตายแล้วหลังคาที่นี่คุณหลังคา1เมตร50เซนติเมตรหลังคากระเบื้องลอนคู่1เมตร50เซนติเมตรโครงสร้างไม้นะจ๊ะโครงสร้างไม้หมดเลยโอ้เก๋ๆนะถ้าสมัยนี้ก็เป็นโครงสร้างเหล็กหมดแล้วนี่เป็นโครงสร้างไม้เก่าจริงๆเล่าเรื่องตลกให้ฟังไปทำงานรัชดาซอย3เปิดไซต์จะเปลี่ยนหลังคาจ้าสั่งหลังคาลงไปเรียบร้อยแล้วจ้า60คูณ1เมตร20กระเบื้องรอนคู่เปลี่ยนหลังคาใหม่พอไปถึงหน้างานปุ๊บรื้อเสร็จเอากระเบื้องขึ้นไปอ๋อคุณพระกระเบื้องเมตร50 ฟาวซื้อฟาวสั่งซื้อใหม่เมตร50 เซนอันนี้ก็เมตร50เนี่ยแสดงว่ารุ่นก่อนเนี่ยหลังคาเมตร50นะคุณถ้าเป็นบ้านสมัยนั้นจริงนะถ้าสมัยนี้ก็เมตรยี่ละไม่ค่อยใช้เมตรห้าละนี่ห้องนอนเดี๋ยวทุบหมดเลยนะเปิดพื้นที่ใหม่ต่อขยายออกมาถึงข้างนอกเลยตรงนี้เองเดี๋ยวก็จะเป็นที่เขาพ่นสเปรย์กากบาทเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกรีดออกหมดนะฮะแล้วเดี๋ยวใส่เป็นชุดกระจกมีเนียมแทนแล้วก็มีระแนงอยู่หน้าบ้านสวยๆแถวนี้นะฮะไปดูห้องนึงกันต่อจ้ะ มาห้องปีกฝั่งขวานะจ๊ะห้องปีกฝั่งขวาคุณก็จะเห็นเพดานเขาค่อนข้างสูงนะฮะแต่ว่าแนว slope แบบค่อนข้างชันก็เลยแบบว่าถ้าเกิดขยายพื้นที่ความสูงของห้องเนี่ยจะได้สูงอีกประมาณ60 เซนก็คือด้านรอบบ้านเก่าทั้งหมดก็คือนี่คุณอิฐบล็อกจ้าถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะเป็นอิฐมวลเบานะฮะ ห้องด้านหน้าก็จะทุบเหมือนกันนะฮะนี่ทุบเหมือนกันเลยเป็นห้องกระจกด้านหน้าเต็มรับแสงเต็มๆนะฮะผนังตรงนี้จะหายไปหมดเลยเพราะว่ามันเป็นอาคารใหม่ที่มาเชื่อมต่อกันก็เลยต้องปิดตรงนี้ไปเพื่อไปเปิดตรงนู้นช่องแสงเต็มๆเดิมตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ซึ่งเชื่อมกับห้อง walk-in closet อันนี้จะเป็นห้องแต่งตัวก็เดี๋ยวจะทุบทะลุเป็นห้องประตูนะฮะเดินไปห้องฝั่งนู้นอาคารใหม่นะเชื่อมกับห้องนอนห้องนี้ก็จะกลายเป็นห้องทำงานห้องหนังสือไปอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะจ๊ะห้องน้ำจะอยู่ตรงโถงบันไดพอดีที่3ห้องเนี่ยใช้ร่วมกันแต่เดี๋ยวพอปรับฟังก์ชันใหม่ห้องนอนใหญ่จะไปอยู่อาคารหลังใหม่ละตรงนี้ก็จะเหลือ2ห้องนอนแล้วก็1ห้องห้องทำงานที่จะอยู่ในบริเวณ ตรงโถงห้องแต่งตัวเก่านี้นะฮะแล้วก็มีห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันคราวนี้มาดูห้องน้ำห้องน้ำนี่เป็นไงมืดนะเขาตัดไฟไปแล้วคุณห้องน้ำก็คือมีฟังก์ชันครบเลยนะจ๊ะก็มี sink มี shower มี2 shower ด้วยคุณเก๋ๆแล้วก็มีชักโครกซึ่งอยู่ด้านในอันนี้คือฟังก์ชันที่ผิดนะจ๊ะฟังก์ชันอย่างนี้เขาเรียกฟังก์ชันไม่ถูกต้องฟังก์ชันการเรียงฟังก์ชันแห้งฟังก์ชันเปียกเปียกต้องอยู่ในสุดนู่นในสุดก็ควรจะเป็น shower นะจ๊ะ shower ต้องไปอยู่ในสุดแล้วก็ชักโครกต้องเถิดมาต่อจากอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือดังนั้นเดี๋ยวเราจะเรียงฟังก์ชันให้ใหม่ก็ครบแล้วชั้น3เดี๋ยวเราไปสรุปงานข้างล่างกันฮะ สมุนไพรไทยนะจ๊ะมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอขิงข่าตะไคร้ยุคนี้ก็ระมัดระวังตัวเองกันด้วยนะฮะทุกคน save ตัวเองดีที่สุดนะฮะ social distance นะฮะ distancing <laughs> สำหรับโปรเจกต์ลาดพร้าว 63 เราเรียกว่าบ้านลาดพร้าวซอย 63 นะฮะ โปรเจกต์ที่ 24 ของเราก็เรียบร้อยสำหรับวันแรกนะฮะ ก็พาชมหน้างานหมดเลยนะฮะว่าตรงไหนเป็นยังไงจะทำอะไรอะไรบ้าง เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีอะไรน่าลำบากระยะเวลาที่นี่ก็น่าจะประมาณ 4-6 เดือนก็ประมาณนี้แหละคุณ เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าจะสวยแค่ไหนว่าแล้วมันจะเหมือนจริงกับที่เราเอาภาพขึ้นมาโชว์หรือเปล่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ bollydesign878 ฝากบ้านหลังนี้ด้วยนะกันนะจ๊ะบ้านลาดพร้าวซอย 63 โปรเจกต์ที่ 24 ของเราเปลี่ยนบ้านแสนเชยเป็นบ้านแสนชิวชิวนะจ๊ะ ยังไง ฝากติดตามในเพจ Facebook bollydesign878 หรือจะไปตามในที่ YouTube bollydesign878 on TV ก็ได้เลยนะจ๊ะ หลากหลายคลิป เยอะแยะไปหมดเลยสำหรับวันนี้ Renovate งานยิ่งยากเราชอบทำฝากติดตามผลงานด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับ